สำหรับใครที่กำลังจะลงต้นไม้ใหม่ขุดหลุมแล้วเราอยากจะรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราควรจะใส่อะไรดี คือมันมีหลายสูตรนะครับแล้วแต่เราเลยเราอาจจะใส่ฟูรดานก็ได้แบบเอาไว้ป้องกันพวกแมลงพวกเชื้อโรคเชื้อราอะไรพวกนี้เราใส่ได้หมดครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรใส่นั่นก็คือมูลสัตว์ที่ไม่ผ่านการหมัก มูลสัตว์กับปุ๋ยคอกมันคนละเรื่องกันนะครับผมเคยทำคลิปวิดีโอเรื่องนี้อยู่ครั้งหนึ่งนะฮะมูลสัตว์คือมูลสัตว์ปุ๋ยคอกคือสิ่งที่มันมาจากมูลสัตว์แล้วผ่านการหมักบ่มเราไม่ควรเอามูลสัตว์ลงเข้าไปรองก้นหลุมเพราะอะไรครับก็เพราะว่าเมื่อมูลสัตว์ที่ไม่ผ่านการหมักเนี่ยเอาไปวางลงก้นหลุมปุ๊บลองจินตนาการดูนะเรารองก้นหลุมด้วยมูลสัตว์เราเอาต้นไม้ลงฝังกลบมูลสัตว์ที่ยังไม่ผ่านการหมักเมื่อมันถูกหมักด้วยจุลินทรีย์ถูกหมักบ่มแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ จะเกิดแก๊สครับแก๊สมีเทนเราเคยเห็นเราเคยได้กลิ่นมูลสัตว์ที่เหม็นๆไหมแก๊สมีเทนที่ฉุนฉุนฉุนจมูกอ่ะเหมือนท่อที่จู่ๆมันก็ฉุนขึ้นมาเลยอ่ะ นั่นแหละครับตัวแก๊สพวกนั้นแหละ มันจะหมักบ่มอยู่ข้างในแล้วแก๊สเหล่านี้มันมีอุณหภูมิเป็นไงครับเราเคยอังมันไหมอังท่อน้ำไหมรู้สึกไงครับ ร้อนมันมีความร้อนเพราะฉะนั้นเมื่อเราฝังกลบมูลสัตว์อยู่ใต้ล่างแล้วอันนี้คือรากของต้นไม้อันนี้มันร้อนเหมือนเราเปิดเตาแก๊สนึ่งรากต้นไม้เลยจริงไหมถึงแม้เราจะรู้สึกว่ามันไม่ร้อนมากก็เถอะแต่รากของต้นไม้มันไม่ได้ทนความร้อนได้มากขนาดนั้นขนาดแสงแดดอะอยู่สักพักหนึ่งรากมันก็จะฝ่อไปเองใช่ไหมเพราะมันทนความร้อนของแดดไม่ได้เหมือนเราตั้งเตาไฟอ่อนๆนะแล้วก็อุ่นรากของมันครับมันจะเกิดอะไรขึ้นครับเหตุการณ์แบบนี้มันก็ทำให้รากของต้นไม้ตายครับพอรากตายเกิดอะไรขึ้นฮะมันก็จะเกิดเชื้อโรคครับต้นไม้ตายต้นไม้เหี่ยวรากเริ่มไม่แข็งแรงแทนที่รากมันจะปล่อยแล้วก็ไปหาอาหารได้ทีนี้มันก็จะตาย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 ไปรากที่เหลือก็จำเป็นที่ต้องพยายามออกแรงตัวเองเพื่อสร้างรากใหม่ออกมาทำให้ต้นไม้เนี่ยรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากขึ้นนะครับนอกจากมันปลดปล่อยแก๊สแล้วในมูลสัตว์ยังมีเชื้อโรคเชื้อราครับ มูลสัตว์ทุกตัวมูลสัตว์ทุกประเภทมีเชื้อโรคเชื้อราอยู่แล้วมันคืออินทรีย์ฮะมันคืออินทรีย์มันคือสารอาหารของเชื้อโรคเชื้อราอยู่แล้วพวกนี้ที่สำคัญกว่านั้นคือมูลสัตว์เนี่ยพอเวลามันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันเป็นกรดครับมันมีฤทธิ์เป็นกรดมูลสัตว์ทุกประเภทมีฤทธิ์เป็นกรดแล้วความเป็นกรดนี้เชื้อโรคเชื้อราเติบโตได้ดีรากที่ยังไม่แข็งแรงอยู่แล้วเจอเชื้อโรคเชื้อราเข้าไปครับเจอความเป็นกรดขึ้นมาครับเป็นไงฮะ ตายครับไม่รอด หรือกรณีที่เราใส่ปุ๋ยอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมีความร้อน มันมีความร้อนอะแบบระอุขึ้นมาเป็นความร้อนอย่างเงี้ยเราใส่รองก้นหลุมเนี่ยบางทีมันก็อาจจะกลายเป็นเตานึ่งรากของเราได้นะคือปุ๋ยบางประเภทเนี่ยเอาโรยหน้าดินเนี่ยได้เพราะว่าความร้อนมันก็จะระเหยขึ้นไปใช่ไหมระบายความร้อนออกไปก็จะมีแค่ธาตุอาหารที่อยู่แต่ถ้าเกิดว่าเราลงไปอยู่ก้นหลุมแบบเนี้ยมันระเหยไปไหนฮะมันก็ระเหยขึ้นบนไงความร้อนระเหยขึ้นบนครับเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ก็รากมันก็จะโดนอุ่นไปเรื่อยๆครับอุ่นไปเรื่อยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะรองก้นหลุมเนี่ยแนะนำว่าควรจะใช้วัสดุที่เป็นอินทรีย์วัตถุที่ผ่านการหมักบ่มมาแล้วเป็นอย่างดีอย่างเช่นใบก้ามปูหมักอันนี้ก็เหมาะสมนะที่ผมใช้อยู่ผมใช้ใบก้ามปูหมักแล้วก็ผมก็ใช้ปุ๋ย JC 633 ลงไปด้วยนะฮะเพื่อหมักบ่มในหลุมนั้นนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้ว่าใส่แล้วใส่ลงไปปุ๊บแล้วผมใส่ต้นไม้ไปเลยไม่นะฮะผมจะใช้วิธีการคือใส่อินทรีย์วัตถุลงไปอย่างเช่นใบก้ามปูหมักนี่แหละแล้วก็ ปุ๋ย JC 633 เนี่ยสัก1กำมือหรือ2กำมือนะฮะหลังจากนั้นผมคลุกในหลุมนั้นนะให้เข้ากันเลยครับคลุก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 แล้วทิ้งไว้ 15-30 วันปล่อยให้หลุมนั้นเขาเซ็ตตัวของเขาก่อนครับความร้อนความอะไรที่มันจะออกมาจากปุ๋ยหรือความร้อนที่มันมาจากใบก้ามปูหมักที่มันยังหมักไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็จะเนี่ยค่อยปรับตอนนี้แหละครับ 15-30 วันปล่อยให้มันปรับเต็มที่เลยครับเมื่อครบ 15-30 วันแล้วเราค่อยใส่ต้นไม้ลงไปตุ้มลงไปเลยครับแล้วก็ฝังกลบครับฝังกลบฝังกลบฝังกลบอะไรเรียบร้อยพอฝังกลบเรียบร้อยผมก็จะหว่านปุ๋ย JC 63 อีก1รอบครับปิดงานรอบโคนเลยเพื่อให้สารอาหารเนี่ยมันจะมีทั้งข้างล่างแล้วก็จะมีไหลลงมาจากข้างบนลงไปข้างล่างต้นไม้มันก็จะได้กินปุ๋ยทั้ง2ทางทั้งทางข้างล่างแล้วก็ทางข้างบนเป็นแซนด์วิชแบบนี้เลยเท่านี้เองอันนี้คือหลักการคือรองก้นหลุมด้วยอะไรก็ได้ที่มันไม่ได้มีความร้อนมันไม่ได้เป็นสารก่อเกิดให้เกิดเชื้อโรคเชื้อราหรือความเป็นกรดหรือกรดแก๊สอะไรพวกนี้แล้วถ้าเกิดเราอยากจะรองก้นหลุมด้วยอินทรีย์วัตถุหรือปุ๋ยอะไรพวกนี้ก็อยากให้แนะนำว่าลงไปก่อนแล้วก็ทิ้งไว้15วันครับปล่อยให้เขาเซตตัวของเขาก่อนให้เรียบร้อยแล้วค่อยเอาต้นไม้ลงแต่ถ้าเกิดใครมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะฮะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะใช้ปุ๋ยของ Join&Coin ในการรองก้นหลุมผมแนะนำว่าให้ทิ้งเอาไว้ประมาณ 15-30 วันแล้วค่อยลงไม่ใช่ว่าปุ๋ยของ Join&Coin มันร้อนแล้วอุขึ้นนะไม่ใช่แต่ผมอยากให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยได้มีการปรับและเซตตัวก่อน ก่อนที่เราจะเอา baby ของเราเนี่ยไปนอนที่เตียงเราก็ต้องมั่นใจก่อนว่าเตียงนั้นสะอาดผ่านการซักผ่านการตากแดดชำระฆ่าเชื้ออะไรเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะเอา baby ลงไปลงใช่ไหมฮะไม่ใช่ว่าเรายังไม่รู้เลยว่าไอ้เตียงเนี่ยมันเคยซักหรือเปล่า มันเคยโดนแดดหรือเปล่าแล้วเราเอาเบบีไปลงเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าเป็นโรคผิวหนังขึ้นมาใครรับผิดชอบจริงไหมเพราะนั้นซักล้างให้สะอาดก่อนด้วยปุ๋ย JC 63 ครับลงไปก่อนครับทิ้งไว้ 15-30 วันปล่อยให้เขาเซ็ตตัวเองก่อนแล้วค่อยเอาต้นไม้ของเราไปลงแค่นี้เองไม่ยากนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะใครที่สนใจปุ๋ยของ Join&Coin หรืออยากจะอุดหนุนผมให้มีกำลังใจทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับก็ติดต่อสั่งซื้อกับปุ๋ยกับผมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ไม่เอานะฮะไปซื้อ Lazada ไปซื้อ Shopee ไปซื้อกับคนอื่นแล้วมาถามวิธีใช้กับผมไม่เอานะมันเหมือนเพื่อนๆไปซื้อของร้านอื่นแล้วมาถามวิธีใช้ร้านผมอ่ะมันก็จะดูกระอักกระอ่วนใจแล้วก็บั่นทอนกำลังใจผมมากๆเลยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้กำลังใจผมอยากจะอุดหนุนสินค้าผมนะฮะก็ติดต่อผมได้เลยตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ